โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile เซิร์ฟนอกนะครับผมเนาะไม่ใช่เซิร์ฟไทยที่เข้า NetEase นะไม่ใช่ NetEase ที่เข้าเซิร์ฟไทย ก็วันนี้มีอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟนอกนะครับเวอร์ชัน 5.4.0 นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าจะมีอะไรเนาะเดี๋ยวเข้าไปที่หน้าล็อบบี้กันก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อัปเดตครั้งใหม่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลย หลังจากกดอัปเดตใน App Store เนี่ยของผมจะ หลังจากอัปเดตใน App Store เสร็จแล้วเข้าเกมเนี่ยมันจะมีให้โหลด patch ใหม่นะครับก็พื้นที่ประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะ คุณผู้ชมก็เหลือพื้นที่เตรียมเผื่อไว้ด้วยเนาะสำหรับเกมนี้นะครับผม โอเคก็น่าจะตามนี้นะครับผมนะอัปเดตครั้งนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับมีแค่2ข้อครับผมนะไม่ได้มีตัวละครใหม่หรืออะไรเข้ามาเลยนะครับ มีแค่ด่านเดิมที่เคยมีแต่เอาออกไปเมื่อนานนานแสนนานมาแล้วครับก็คือไร่ข้าวโพดนั่นเองนะครับผมนะ ไร่ข้าวโพดกลับมาแล้วนะครับผมนะแล้วก็วันนี้ผมจะมารีวิวไร่ข้าวโพดด้วยนะครับผมนะ โอเคก็ มีไร่ข้าวโพดมามี2ข้อนะครับตามที่ขึ้นให้ดูนะครับมีไร่ข้าวโพดมากับแก้ไขข้อผิดพลาดทั่วไปเองนะครับผมนะมีแค่นี้เอง <coughs> แล้วก็ในส่วนของภาพกราฟิกไม่ได้มีอัปเดตอะไรมานะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมปกติหมดนะครับผมนะเห็นปะ ไม่มีอะไรเลย ตามนี้เลยครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่นเป็นสร้างห้องละกันนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะรีวิวด่านไร่ข้าวโพดให้คุณผู้ชมได้เห็นกันด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเล่นเป็นThe Nurse นะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวเลือกด่านเป็น ไร่ข้าวโพดนะครับเห็นไหมกลับมาแล้วนี่เห็นไหมทานทรมาน คอกวัวแตกหัก ทุ่งเหม็นเน่า มีอะไรอีกโรงสัตว์เน่าเหม็น คุณผู้ชมน่าจะคิดถึงกันด่านพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเอาเป็นด่านไหนดีวะไร่ข้าวโพดถ้าขึ้นชื่อว่าไร่ข้าวโพดต้องด่านที่มันมีทุ่งเน่าเหม็นนี่แหละ หรือด่านนี้ดีวะเอาด่านนี้ก่อนเอาทุ่งเน่าเหม็นก็พอ โอเคครับผม มาเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมคุณผู้ชม โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในที่ทุ่งเน่าเหม็นนะครับผมนะฟาร์มโคดีโอคิดถึงมากเลยโอ้ปรับใหม่สวยนะคุณผู้ชมนะพ้องอุ้ยท้องฟ้าเป็นสีแบบม่วงๆข้างบนเลย สวยขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวหา survivor กันก่อนนะครับผมนะ โอ้ทุ่งข้าวโพดดูง่ายขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย โอ้ยกระตุกกระตุก อุ้ยเกือบถึงมันหลบได้ โอ้โหหลบแพท โอ้ยอย่าเพิ่งแหลกสิจ้าตาแรกมันจะแหลกๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะ แปลว่าอยู่แถวนี้ อ้าวไปไหนแล้ววะ หาไม่เจอเฉย โอเคไปตรงนู้นก่อนก็ได้เอาตรงไหนกันวะเนี่ยเอาสรุปอยู่แถวนู้นเหรอวะเนี่ยผมมองไม่เห็นเหรอวะอยู่ในตู้เหรอ แต่แมปสวยขึ้นเยอะเลย อ้าวก็ไม่มีนี่วะ ไปไหนวะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนใช่ไหมเมื่อกี้ อยู่ไหนไม่รู้ช่างมัน มันฮิวแล้วด้วยโอ้โหอันนี้เล่นกับบอทนะครับคุณผู้ชมผมมาสำรวจแมปเฉยๆโดนไปหนึ่งเครื่องแล้วยังไม่ได้แขวนเลยปะโถเอ้ย โอ้ยโอ้โห ไม่สตันด้วยนะ เอาไม่ออกมาอีก เฮ้ยบอทมาเอาเรื่องจากผมวะ โอ้ยค้างค้างค้าง เอา ตายตาย ค้างครับผมคุณผู้ชม โอ้ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเลย แมปโคตรสวยเลยคุณผู้ชม เอาไอ้พวกนี้มันอยู่รวมกันทำไมวะเนี่ย โอเคต้องฟาดก่อนละ เดี๋ยวผมกระทืบเครื่องก่อน โอเคมาครับผม ด่านสวยมากคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบดีกว่า ดูแมป อุ๊ยเกือบโดน อ้าวเม็กไปไหนแล้ววะ อ๋อแถวนี้แถวนี้ ทำดีขึ้นเยอะ มาครับผม แขวนก่อนแขวนก่อนดาบสวยมากสวยสวยแบบสวยมากแล้ว สวยมากๆเลยลิ้นพันเลยคุณผู้ชมดูดิ โอ้สุดจัดเกิน คุ้มค่ากับที่รอคุณผู้ชมนะ แต่ว่ารอนานมากๆเลยถ้าพูดถึงนะครับคุณผู้ชม อยู่ไหนแล้ววะ มีคนอยู่แถวนี้แล้วเนี่ย คุ้มค่ากับที่รอคอยผมไปเล่นกลัวจะไม่ได้ด่านนี้ไงเลยต้องเล่นกับบอทแล้วเลิกด่านเอาเนาะผมไม่มี offering เลยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะด่านนี้นะ อีกคนนึงก็จะไปช่วยตรงนู้นละ แมปกว้างมากแล้วเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยโอ้โหมันสวนทัน เอาไปไหนแล้ววะ แถวนี้ปะ โหแมปอย่างกว้างเลยคุณผู้ชม กว่าจะถึงครึ่งหนึ่งแมปใหญ่มาก เกือบถึง แมปใหญ่แมปกว้างมากเลยคุณผู้ชมว่าปะ อุ้ยโอ้โห แมปอย่างกว้างเลยคุณผู้ชมนี่ถ้าโดนจุกทีนี้ตายพอดีนะเนี่ยแมปกว้างมากหรือมันกว้างเท่าเดิมหรือมันกว้างกว่าเดิมวะ คุณผู้ชมรู้ก็มาบอกกันด้วยว่ากว้างกว่าเดิมหรือว่าเท่าเดิม แต่ผมรู้สึกว่ามันกว้างกว่าเดิมนะ มีคนอยู่แถวนี้นี่ ใช่ไหมมีรอยเท้าอ่ะ เครื่องผมเริ่มกระตุกแล้วตอนนี้ <laughs> เครื่องร้อนคุณผู้ชม
2,000 years later.
รีบเก็บก่อนเครื่องผมเริ่มร้อนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันจะแหลกแล้วเล่นไม่ได้ครับผมนะ ถ้าคลิปกระตุกกระตุกหน่อยก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยไม่รู้ว่ามีภาพค้างหรือเปล่าตอนนี้ frame rate ผม drop แล้วนะเพราะว่า มันเครื่องร้อนครับผมนะตอนนี้ โอ้ยอยู่นู่นเลยอะ แล้วผมจะไหวไหมเนี่ย ขอเดินไปก่อน โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วขอเดินก่อนขอเดินก่อน เครื่องร้อนไม่ไหว ภาพแตกแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมลบรอยหยักหายแล้ว ผ่านยากเลย อุ้ยโอ้โหเกือบโดน ยังไงครับผม เอ้า เข้าตู้เปล่าวะ แหมว่าแล้วได้ยินเสียง โอเค อยู่ไหนวะอยู่โน้นโอเค เครื่องผมมีแหลกๆบ้างคุณผู้ชมนะเครื่องร้อนเลยอะ มาครับเดาไว้ โอ้ยมันหลอกอะ บอทยังโอ้โหโดนบอทหลอกคุณผู้ชม สุดจัดว่ะ ไปทางไหนละ มาปะ ก็ไม่มานี่หว่า อ้าว มาแล้วอยู่นู้นกระโดดหน้าต่าง ผู้ชมเห็นว่าลบรอยหยักหายแล้วเนี่ย เพราะว่าเครื่องผมมันร้อนมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้เนาะ กระตุกเลย อยู่ตรงนู้นกัน แม่รอยเท้าอยู่แถวนี้ เฮ้เครื่องผมจะอยู่ถึงสุดท้ายไหมเนี่ยกระตุกแล้วครับผมนะภาพแตกแล้วนะคุณผู้ชมเห็นปะ โอ้โหไปไหนแล้ววะ อยู่แถวนี้ อ้าว ไม่อยู่เฉย เฮ้อยู่ไหนนะ ไม่อยู่แถวนี้เหรอวะ โอ้ยกระตุกกระตุก หาไม่เจอเลยคุณผู้ชมแมปโคตรใหญ่เลย หรือมันเท่าเดิมแล้วผมไม่ชินวะ แต่ผมว่ามันใหญ่ขึ้นนะกว้างมากเลย โอเควิ่งไปนู่นก่อนเลย โอเคเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วมานั่งปั่นไฟอยู่ตรงนี้นี่เองแต่ไว้หรือเปล่าไม่ใช่เมกปะ เมกตายไปแล้วมั้งเอ้าขอเด็ด ก็ตีมันทั้งกระตุกไปอย่างเงี้ยแหละครับคุณผู้ชม อุ้ยโอ้โหไม่โดน อ้าวเอาเสียงเพลงบั๊กอีกเอา ไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่ตรงนู้นเมาข้าวโพดอีกแล้วครับผมนะ ไหนเอ่ย อุ้ยโอ้โหนิดเดียวคุณผู้ชม เครื่องผมก็ใกล้ๆแล้ว <laughs> คุณผู้ชมดูภาพดิกระตุกแล้ว เอา ตายตายตาย ผมควรแขวนเลยดีไหมเนี่ย กระตุกมาแล้วเครื่องผม โอเคอยู่ตรงนู้นนะครับผมนะ อยู่โซนนู้นเดี๋ยวแขวนแล้วไปโซนนู้นเลย เครื่องผมก็เริ่มไม่ไหวแล้วฮะต้องรีบจบเกมก่อน อยู่ไหนแล้ววะ เห็นละ โอ้ยเครื่องกระตุกแทบไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม แต่แมปสวยมาก ผมชอบสีท้องฟ้าเลยเหมือนกราฟิก mod ของ GTA V เลยอะ ม่วงเหลืองเงี้ย ด่านอย่างกว้างเลยคุณผู้ชมดูดิโอ้โห เดี๋ยวไว้ stream แล้วจะพาชมแบบเต็มๆแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ก็สวยมากๆแล้วคุณผู้ชมแล้วก็กว้างมากๆด้วย อ้าวกำลังจะวิ่งทะลุประตูเลย โอ้โหสุดจัดจริงๆ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปอัปเดตกันเนาะเซิร์ฟนอกนะครับไม่ใช่ของ NetEase ที่เปิดทดสอบในไทยเอ้ยไม่ใช่เปิดทดสอบที่มาตัวเต็มในไทยนะอันนี้ผมเซิร์ฟนอก แล้วก็ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่โหลดเซิร์ฟ NetEase ที่มันมาในไทยเพราะว่าเครื่องผมใช้ iOS ต้องรอวันที่ 28 เมษายนนะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแต่ต้นจนจบนะครับบ๊ายบายเจอกันไปแล้ว